ผู้อำนวยการสำนักงานป้องกันและปราบปรามยาเสพติดภาค 5 ระบุ ยังคงมีการคุมเข้มสกัดกั้นยาเสพติดในพื้นที่ชายแดนภาคเหนือตอนบนอย่างเข้มข้น ระบุประชาชนเป็นส่วนสำคัญในการแจ้งเบาะแส หากหมู่บ้านชุมชนเข้มแข็ง จะสามารถแก้ไขปัญหาได้อย่างยั่งยืน นายไกรเลิศดาวเรืองผู้อำนวยการสำนักงานป้องกันและปราบปรามยาเสพติดภาค 5 เปิดเผยว่า เนื่องจากพื้นที่ภาคเหนือตอนบนมีชายแดนติดต่อกับประเทศเพื่อนบ้านถึง2ประเทศ โดยเฉพาะพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่ เชียงราย แม่ฮ่องสอน และพะเยา ซึ่งลักษณะทางภูมิศาสตร์เป็นพื้นที่เอื้อต่อการลักลอบลำเลียงยาเสพติด ทั้งตามช่องทางธรรมชาติและลุ่มน้ำโขง สำนักงานปปส.ภาค 5 และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง จึงต้องเฝ้าระวังอย่างเข้มงวดต่อเนื่อง ส่วนสถานการณ์ยาเสพติดในจังหวัดเชียงใหม่แยกเป็นพื้นที่ชายแดนกับพื้นที่ตอนใน ซึ่งเมื่อช่วงต้นเดือนมิถุนายน 2564 ที่ผ่านมา เจ้าหน้าที่สำนักงานปปส.ภาค 5 เจ้าหน้าที่ทหาร ตำรวจ ฝ่ายปกครอง และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องด้านยาเสพติดได้มีการจับกุมยาเสพติดล็อตใหญ่ที่ได้มีการลักลอบนำเข้ามาในจังหวัดเชียงใหม่และจังหวัดเชียงราย ซึ่งจับกุมได้มากกว่าช่วงก่อน และขอฝากให้ประชาชนช่วยกันเป็นหูเป็นตา หากพบการลักลอบค้ายาเสพติด สามารถแจ้งเบาะแสได้ที่สายด่วนปปส. 1386 ซึ่งประชาชนเป็นส่วนสำคัญในการช่วยกันแก้ไขปัญหายาเสพติดอย่างยั่งยืน
ก็อยากจะให้ความสำคัญกับการป้องกันยาเสพติดนะฮะในระดับหมู่บ้านชุมชนนะครับซึ่งเป็นกำลังหลักในการที่จะแก้ไขปัญหายาเสพติดได้อย่างยั่งยืนนะครับก็ถ้าหมู่บ้านชุมชนมีความเข้มแข็งผมรับรองว่าปัญหายาเสพติดในสังคมของภาคเหนือตอนบนและของประเทศชาติเนี่ยจะเบาไปกว่านี้เยอะครับเราสามารถที่จะแจ้งเบาะแสยาเสพติดได้ผ่านทางโทรศัพท์สายด่วนสำนักงานปปส.หมายเลข 1386 ตลอด
ค่ะ
24 ชั่วโมงครับ
อย่างไรก็ตามในวันที่ 26 มิถุนายน ซึ่งเป็นวันต่อต้านยาเสพติดโลก ขอเชิญชวนประชาชนติดตามชมการอ่านคำปราศัย เนื่องในวันต่อต้านยาเสพติดโลกของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ที่จะได้มีการถ่ายทอดสดผ่านทางโทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทย และทางสื่อสังคมออนไลน์นอกจากนี้สำนักงานปปส.ภาค 5 ยังได้จัดกิจกรรมสร้างความรู้ความเข้าใจผ่านทางสถานีวิทยุต่างๆ เพื่อเชิญชวนให้ประชาชนเป็นส่วนหนึ่งในการต่อต้านยาเสพติด ทิติมาพันรอด ทีมข่าวสวทเชียงใหม่ รายงาน